ขนาดฉันท้อง สามีของฉันยังให้ฉันคอยรับใช้คู่หมั้นของเขาอยู่เลยอะ
ดาวช่วยหยิบช้อนให้ฉันหน่อยได้ไหมอ่ะพอดีฉันเอื้อมไม่ถึงอ่ะ
ไม่ได้ยินหรือไง รีบลงไปเก็บสิ แปม แปม เป็นอะไรไหมเนี่ย แกกล้ามากนะที่ทำแบบนี้อ่ะ
เขาไม่ได้พิการนะคะ เมื่อกี้เขายังเหยียบมือฉันอยู่เลยอะค่ะ
หยุดใส่ร้ายแปมได้แล้ว แล้วถ้าแกไม่หยุดพูดอีก ฉันจะไม่รับผิดชอบค่ารักษาพยาบาลของแม่แก
อย่าไปว่าดาวเลยค่ะ ดาวเป็นถึงภรรยาของคุณ แต่กลับต้องมาดูแลคู่หมั้นอย่างฉันน่ะ ฉันเข้าใจความรู้สึกดาวดีค่ะ
เห็นไหม แกคิดจะทำร้ายแปม แต่แปมกลับเห็นอกเห็นใจแกอยู่เลยอะ แปม เดี๋ยวผมพาคุณไปพักผ่อนนะ
ฉันต้องหาเงินให้ได้มากที่สุด ฉันจะได้หลุดพ้นจากนรกนี้สักที
นี่เธอ มาทำอะไรที่นี่เนี่ย อ๋อ แต่งตัวมายั่วผู้ชายทั้งที่ตัวเองกำลังตั้งท้องลูกอยู่เนี่ยนะ หน้าไม่อาย
ฉันมาทำงาน มีอะไรให้ต้องอาย
เธอคงต้องการเงินมากสินะ ทุกคนในร้านครับ มีใครจะสนใจรับเลี้ยงผู้หญิงคนนี้หรือเปล่าครับ พอดีว่าเธอต้องการเงินเป็นจำนวนมากครับ สนใจไหมครับ
จริงเหรอครับ ผมไม่แสน สวยเหมือนกันนะเนี่ยเราอะ เฮ้ย กูจ่ายแล้วนะเว้ย อะไรของมันวะ
คุณหมอคะ นี่มันเกิดอะไรขึ้นกับแม่ฉันนะคะ ทำไมแม่ฉันถึงเป็นแบบนี้อะคุณหมอ
หมอเสียใจด้วยนะคะ แม่ของคุณได้จากไปแล้วค่ะ
ไม่จริงอะ เมื่อวานอาการแม่ฉันยังดีอยู่เลยนะคะ นี่มันเกิดอะไรขึ้นอะหมอ ทำไมแม่ฉันถึงเป็นแบบนี้อะเงินไม่พอใช่ไหมคะ ฉันมีเงินค่ะ รักษาตัวแม่ฉันหน่อยได้ไหมคะคุณหมอ คุณหมอช่วยแม่ฉันหน่อยนะคะ
เออคุณคะ
คุณหมอครับ เกิดเรื่องอะไรขึ้นเหรอครับ
คือภรรยาของคุณเนี่ย ไม่ยอมให้ใครเข้าไปเอาตัวแม่เธอออกมาเลยค่ะ เธอบอกว่าแม่เธอแค่นอนหลับเดี๋ยวก็ฟื้นนะคะ หมอคงต้องรบกวนคุณแล้วนะคะ
โอเคครับ เดี๋ยวผมจัดการเองครับ นี่แกทำบ้าอะไรเนี่ย แม่แกตายไปแล้ว จู่ๆแกจะมาห้ามให้คนอื่นเอาร่างแม่แกไปไม่ได้นะ
ที่แม่ฉันต้องตายก็เพราะแกนั่นแหละ แกมันชั่ว แกเอาชีวิตของแม่ฉันเป็นตัวประกันได้ยังไงอะ แกมันชั่ว แกมันชั่ว
โอ๊ยหยุดบ้าได้แล้ว มันนี่เลย
ดาว ฉันเสียใจด้วยนะเรื่องแม่ของเธออะ แต่เธออยากรู้ไหม ว่าทำไมแม่เธอถึงเสีย
นี่ คุณหมายความว่าไงอะ
ก็วันนั้น ฉันบังเอิญไปเยี่ยมแม่เธอที่โรงพยาบาล แล้วฉันก็ เผลอพูดเรื่องเธอให้แม่เธอฟังอะ ฉันก็เลย เป็นห่วง ก็เลยช่วยให้แม่เธอไปสบายไง
อีแปม โอ๊ย โอ๊ยมึงทำอะไรแม่กู โอ๊ยมึงทำอะไรแม่กูโอ๊ย
หยุดเดี๋ยวนี้นะ ทำบ้าอะไรเนี่ย จะทำร้ายแปมทำไม
พวกแกนั่นแหละที่ทำร้ายฉันและแม่ของฉันอะ ที่แม่ฉันต้องมาตายก็เพราะไอ้นี่ เมื่อกี้มันยังพูดอยู่เลยว่ามันทำลายแม่ฉันอะพูดมาสิพูดมา
บอกให้จุดไง
เมินช่วยฉันด้วยนะฉันกลัวต่อไปไม่ต้องให้ดาวมาดูแลฉันแล้วนะฉันกลัวดาวจะทำร้ายฉันอีกอ่ะ
ไม่เป็นไรนะคุณไม่ต้องกลัวแล้วผมอยู่นี่แล้วนะ ฉันขอสั่งห้ามเลยนะ หลังจากนี้ต่อไปเนี่ยอย่ามาแตะต้องตัวแปมเด็ดขาด ไม่อย่างนั้นอย่าหาว่าฉันไม่เตือน ไม่เป็นไรนะ
ฉันเอายาตุ่นมาให้อ่ะ ฉันขอโทษด้วยนะ ที่เมื่อวานฉันตบเธออะ
เมื่อวานเธอยังจะฆ่าฉันอยู่เลย ทำไม วันนี้มาทำดีซะล่ะ
ฉันมาคิดดูดีๆแล้วอ่ะ ต่อให้ฉันโกรธเธอไป แม่ฉันก็ไม่ฟื้นขึ้นมาหรอก แล้วอีกอย่าง ฉันกับลูกก็ยังต้องอยู่บ้านหลังนี้ต่อ ฉันไม่อยากมีปัญหาน่ะ
คิดได้ก็ดี
เธออยากไปเดินเล่นหรือเปล่า เผื่ออยู่บ้านอาจจะเบื่อเบื่อ เดี๋ยวฉันพาไปนะ
ที่นี่ที่ไหนอ่ะนี่แกจะทำอะไรฉันอ่ะ
ฮัลโหลเมิน คุณเห็นรูปนี้แล้วใช่ไหม คุณมาตามที่อยู่ที่ฉันส่งให้ และคุณก็ต้องมาคนเดียว ถ้าไม่อย่างนั้นน่ะ ฉันไม่รับประกันความปลอดภัยของนี่
อย่านะ
แปม แปม ดาว นี่คุณคิดจะทำอะไรเนี่ย ปล่อยเธอเดี๋ยวนี้นะ
สารภาพมา ว่าแกทำอะไรแม่ฉัน ทำไมอย่างนั้นอ่ะ ฉันปล่อยไฟแช็กนี่ลงตรงนี้แน่
สารภาพอะไร นี่แกพูดอะไรอ่ะฉันไม่รู้เรื่อง ม่อนคะช่วยฉันด้วยนะคะ
ดาว ผมบอกให้ปล่อยเธอไง
หนึ่ง สอง
อ๋อฉันยอมฉันยอมแล้ว ฉันยอมแล้วฉันพูดก็ได้ คือ ฉันเป็นคน ถอดสายออกซิเจนของแม่ดาวเองอะค่ะ
คุณว่าไงนะแปม
มีอะไรที่ยังปิดบังอยู่อีก พูดมาให้หมด
คือ ขาฉันไม่ได้พิการอะ ที่ที่ฉันแกล้งป่วยอะก็เพราะแค่อยากเรียกร้องความสนใจจากคุณนะเมิน แต่เมินคะที่ฉันทำไปทั้งหมดอะ เพราะฉันรักคุณนะคะเมิน
ได้ยินชัดแล้วใช่ไหมคะเมิน ตอนนี้แม่ฉันก็ไม่อยู่แล้ว ฉันไม่มีความจำเป็นอะไรต้องทนอยู่กับคุณอีกต่อไป และฉันจะส่งคลิปนี้ให้ตำรวจ ต่อไปก็ให้ตำรวจจัดการเองก็แล้วกัน ส่วนคุณ นัดวันหย่ามาได้เลย
ไม่นะดาว ผมไม่อยาก ดาว ผมขอโทษ ผมไม่รู้ว่าเรื่องมันจะเป็นแบบนี้ ถ้าผมรู้เรื่องนี้ตั้งแต่แรกอะยังไงผมก็เข้าข้างคุณนะดาว อย่าลืมสิ คุณไม่ได้ตัวคนเดียวนะ ยังมีลูกของเราอยู่ไม่ใช่หรอดาว ขอโทษจริงๆนะดาวคือผมไม่รู้อะ